สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาถ่ายรถไฟของผมนะครับ วันนั้นไม่ได้ใส่ถ่าน ถ่านไม่มี เพิ่งไปซื้อถ่านมา เปิดสวิตช์ให้ดู นี่เป็นประมาณนี้ นี่ครับผม 997 บาท คันนี้เพิ่งซื้อมานะ ความจริงมีเยอะกว่านี้อยู่ตรงนู้น แต่เอาเยอะไปไม่ได้ มันหนัก ไปไม่ได้ โอ๊ย โอ๊ย ชนเท้าครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ